ถ้าหน้า lock screen เดิมๆ แบบนี้ มันดูมันน่าเบื่อไม่รู้มีอะไรมันก็แค่นี้ ขอแนะนำวิธีเปลี่ยนหน้า lock screen ให้สวยถูกใจทุกคนครับ วิธีทำง่ายมาก Windows กับ I เพื่อเข้าหน้า Setting ก่อน เลือกตรงคำว่า personalization ตรงนี้นะครับผมจะมีคำว่า lock screen อยู่ตรงนี้ คลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันจะมีคำสั่งเปลี่ยนหน้า lock screen ของเราเองได้ด้วย โดยตั้งต้นเนี่ยมันจะเป็น Windows Spotlight ซึ่ง Windows จะเอาสิ่งที่น่าสนใจมานำเสนอให้เราเป็นต้นครับ ก็คือเปลี่ยนหน้า wallpaper ไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้อมูลพวกหุ้นพวกอะไรพวกนี้ เราสามารถเปลี่ยนเป็นภาพที่เราชอบ slide show รวมภาพที่เราอยากดูเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ได้ตามต้องการอีกด้วย นอกจากนี้หน้า Lock Screen Status นะครับผมบรรทัดถัดมาก็คือมันจะโชว์ว่าเราจะปิดทิ้งก็ได้ เปลี่ยนเป็น Weather and More ก็คือการที่แสดงหน้าสภาพอากาศและอะไรใด ๆ ก็ตามหรือ Dev Home ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม จุดต่อไปก็คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Screen Time Out ตั้งเวลาดับหน้าจอเวลาเราไม่ได้ใช้งานได้ ตั้งเวลาได้นานกี่นาทีก็ว่ากันไป และก็ระบบ Screen Saver ด้วย บอกเลยว่าเอาไปลองทำดูนะครับ ถ้าใครเบื่อหน้า Lock Screen แบบเดิมๆน่ะ